เป็นแรงบันดาลใจให้กับบรรดาเชฟทั้งหลายตามใจเชฟ คือจะไม่มีในเมนูทุกอย่างจะถูกจัดเตรียมต่างหากได้ทำของอร่อย ใช่ไหมได้ทานของอร่อย สวัสดีครับ ผมเฉียบวุฒิ คุปศิริกุลนะครับ หรือว่าเชฟหมูจากร้าน Table X นะครับ ก็จะมีโครงการครับที่จะไปที่เปิดที่ต่างประเทศนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังรอรอกันอยู่นะครับ ก็จะมีที่ลาวกับมีที่เวียดนาม ผมว่าอาชีพผมนะ ก็คือเป็นอะไรที่ทุกคนชอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้ทำของอร่อย ใช่ไหมได้ทานของอร่อย เทรนด์มันก็จะเปลี่ยนนะฮะ เทรนด์มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะเปลี่ยนไปตามว่าเมืองนอกเขาว่ามายังไงอะไร แต่จริงๆ definition ของคำว่า chef table เนี่ยผมจะบอกให้เลยนะ chef table จริงๆเนี่ยมันคือ ครัวมหึมา แล้วมีโต๊ะอยู่โต๊ะเดียว อยู่ในครัวนั้น นั่นแหละเรียกว่า chef table นะครับ ซึ่งผู้ริเริ่มก็คือชาลีทรอตเตอร์นะครับ อยู่ในซานฟรานซิสโกร้านอาหารของเขา อันนี้ผมก็ดูจาก ยู บี ซี มานะคำว่า Chef Table นะ และอีกอันนึงที่ผมได้เห็นจ่าๆเลยก็คืออุมเบอร์โตที่เซี่ยงไฮ้ก็มี Chef Table อยู่ข้างใน นั่งแค่ หก คนเองนะ ไม่ได้นั่งกันแบบเยอะแยะอะไรแบบเราอย่างนี้ไม่ใช่นะก็นั่นคือตามใจเชฟ คือจะไม่มีในเมนูทุกอย่างจะถูกจัดเตรียมต่างหาก เพราะฉะนั้นร้านนี้ถึงทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่า Table X เพราะมันไม่มีเมนู เพราะไม่รู้ว่าวันนี้ปลาจะดีไหมวันนี้อะไรจะสดอันนี้ก็จะได้กินแบบเดิมไหม หรืออันนี้จะได้เปลี่ยน หรืออันนี้จะเป็นเชอร์รี่ หรือจะเป็นมะม่วง หรือจะเป็นอะไรเราไม่สามารถ definition เรากะให้ไม่ได้ แต่ว่าไม่ดีเราไม่เสิร์ฟ วงการอาหารบ้านเรานะครับ ผมว่าดีแล้วนะครับ ก็คือแบบมีเด็กรุ่นใหม่ๆ ขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ และไอเดียต่างๆนะครับ ผมก็จะเป็นคนที่คิดอะไรใหม่ๆออกมานะครับ เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับบรรดาเชฟทั้งหลายต่อไปจริงๆผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเชฟหลายๆคนที่เป็นตำนานนะครับ